น้ำตกข้างทางก่อนเข้าตัวเมืองคูนคำอยู่ทางยอดภูไฮพี่น้อง บรรยากาศล่าสุดเส้นทาง ภูไฮก่อนเข้าตัวเมืองคูนคำครับพี่น้องและระหว่างทางชมวิวธรรมชาติข้างทาง
บุกป่าผ่าดง โอ้เสือ
นี่น้ำตก อันนี้เป็นเส้นทางป่าธรรมชาติครับ ทางเข้าน้ำตก น้ำสนาม น้ำตกนะครับ เส้นทางเดินป่าที่น้ำตกตาดสนามครับ ซึ่งเป็นลำธารธรรมชาติในเทือกเขาที่เมืองคูนคำแขวงคำม่วนครับ มีลำธาร ไหลมาจากน้ำตกที่อยู่หน้าผาสูงชันครับพี่น้อง บรรยากาศครับในช่วงหน้าฝนครับเที่ยว ชมธรรมชาติ ที่เมือง คูนคำแขวงคำม่วนได้บรรยากาศได้ฟิลพี่น้อง น้ำใสไหลเย็นครับ ทางไปบ้านกองลอเมืองคูนคำครับพี่น้อง วิวงามตลอดทางเลยนะ อันนี้เป็นเสาไฟฟ้าส่งจากเขื่อนไฟฟ้าที่เมืองคูนคำไป ทางประเทศไทยครับพี่น้อง วัดศรีโพไซครับวัดสวยระหว่างทางครับ พระธาตุเจดีย์ศรีโพไซ ทางมาฮอดบ้านกลางครับ เข้าไปทางขวามือสองกิโลเมตร วันนี้ท้องฟ้าสวยงามมากครับพี่น้องแล้วก็ไม่มีฝนครับ แดดร้อนจัดเลยครับตอนนี้ครับ ศาลาเด็กน้อยนั่งซุบกัน วิวสวยงามอีหลีครับพี่น้อง จากเมืองคูนคำไปบ้านกองลอประมาณสี่สิบสามกิโลเมตรนี้เป็นเส้นทางวิวสวยงามตลอดเส้นทางเลยครับ เป็นเส้นทางที่มีวิวสวยงามตลอดทางเลย ขึ้นเนินครับ หน้าฝนที่แขวงคำม่วนเมืองคูนคำ เส้นทางสู่ถ้ำน้ำลอด ถ้ำกองลอที่ มีความสวยงามแล้วก็เป็นอันซีนในการเดินทางมาเที่ยวถ้ำที่ประเทศลาว พวกเขาข้างหน้านี่ไปเรื่อยๆพี่น้องจนฮอดบ้านกองลอเลยครับ ครับ สวยงามครับสวยงาม หมู่บ้านชนบทระหว่างทางที่เราจะไปบ้านกองลอครับในช่วงหน้าฝนครับ บ้านยังใช้ชีวิตการ อยู่แบบเรียบง่ายอยู่ริมทางพี่น้อง นี่คือบรรยากาศบ้านชนบทที่เมืองคูนคำครับ เงียบๆพี่น้อง บางเป็นกับไปให้เป็นนาหมดเลยครับไปรับจ้างดำนา น้ำก็ยังบ่หลายอยู่ครับ ข้างหน้ามีฝนตกครับ หน้าเข้าก็เริ่มดำแล้วล่ะครับ สะพานแบริ่งครับข้ามไปมาระหว่างหมู่บ้านทางไปบ้านกองลอครับ โอ้ น้ำกำลังมาพี่น้องครับน้ำเริ่มไหลแล้ว บ้านนาคำ เมืองคูนคำแขวงคำม่วน โอ้น้ำมาแล้วพี่น้องเลย น้ำเริ่มถึงทางแล้ว ทางเข้าหมู่บ้านแล้วนะ น้ำมันครับระหว่างทาง อีกประมาณสิบกิโลเมตรจะฮอด บ้านของรอครับ บ้านห้วยแก้วเนี่ยเอาไปนี่ก็ได้ เดินทางตลอดทางเลยครับ บ้านนากลาง บ้านนากลาง นาเขาวิวงามครับ บ้านนี้เขามายามใดเขาก็แวะได้เพราะว่าถ้าเข้าบ้านนี่มันได้บรรยากาศ แล้วก็วิวงามดีพี่น้อง หมู่บ้านชนบทอยู่แบบเรียบง่ายกลางป่าภูเขาหินปูนที่เมืองคูนคำ ตอนนี้ผมเดินทางมาฮอดที่บ้านนากลางครับ โอ้คักเนาะ <laughs> ชาวบ้านก็เตรียมเฮือยาวไว้แล้วพี่น้อง เตรียมพร้อมน้ำมาปีนี้นะ หมู่บ้านนี้ก็อยู่ริมแม่น้ำหินปูนครับ บรรยากาศครับ บ้านนากลางเมืองคูนคำอันนี้แม่นทางไปโรงเรียนครับพี่น้อง โรงเรียนอยู่กลางหมู่บ้านเลยครับ ช่วงนี้ที่ ลาวก็ปิดเทอมครับพี่น้องช่วงนี้นะปิดเทอมปิดภาคเรียน ทางชนบทในลาว โอ้ยพี่น้อง ตุ่มลังนั้นมาผิดทางแล้วสิ ถ่ายรูปไป งามขนาด